สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดู snow dragon นะครับ จริงๆคอกนี้ก็เป็น snow นะแต่ว่า ผมเทปนกันไว้ไงจะพาทุกคนไปดูคอก snow คอกแท้นะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้น นะครับ อยู่ข้างหน้าเลยทุกคนเดี๋ยวเดินไปอีกนิดเดียวเจอ นี่ทุกคนครับ snow dragon นะครับ อันนี้ซื้อเข้ามานะก็ ซื้อมาไม่แพงครับทุกคนแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยดีมาก เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับ วันนี้มาแบบเร็วๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปทำงานอื่นต่อนะครับ นี่ครับทุกคน ก็ เยอะเหมือนกันนะ นี่ครับตัวนี้ค่อนข้างดีเลยเห็นไหม หางมาเป็นแฉกๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาคอกนี้ขึ้นกันแล้วก็ตัวผู้เยอะอีกด้วยในคอกนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ตัวเล็กๆนะครับอายุ1เดือน 1เดือนกับอีกกี่วันก็ไม่รู้นะครับลงวันที่9เมษายนนะครับ นี่ อันนี้คือลูกปลาของ สโนดราก้อนเหมือนกันนะครับอันนี้1เดือน9วันนะตัวค่อนข้างใหญ่ สีตอนตั้งเริ่มแรกๆของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเอาขึ้นเสร็จแล้วนะครับทุกคนตัวดีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ที่แบบหางเป็นวงจักรอะทุกคนแบบเป็นหยักๆหยักๆคล้ายๆ star tail ครับ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ผมว่าชุดนี้ใช้ได้เยอะแล้วก็ตัวผู้เนี่ยน่าจะเยอะน่า
ถ้าใครนะครับที่ชอบปลาที่เพาะออกมาแล้วเปอร์เซ็นต์ดีๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นสายนี้นะครับพวก Red Dragon พวก Snow Dragon หรือว่าเป็นสีเดี่ยวเนี่ยคือทุกคนเพาะแล้วเนี่ย ได้ออกมาอย่างนี้ทั้งคอกแน่นอนแต่ที่เหลือเนี่ยทุกคนต้องมาแยกเกรดเอาเองนะครับว่าตัวไหนที่ ทรงมันดีหางมันดีเครื่องมันสวยแล้วก็หางเนี่ยมันเดินเป็นวงจักรสวยหรือเปล่านะครับก็ อันนั้นทุกคนต้องมาคัดกันดูอีกทีนึงนะแต่ว่าถ้าใครเลี้ยงเป็นราคาส่งเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่า ปลาประมาณนี้มันเลี้ยงแล้วเปอร์เซ็นต์ดีแน่นอนครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับก็มาทำประวัติปลาไว้วันนี้มาแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยครับบ๊ายบาย